ไพ่บอกดวงนะคะ ก็สไตล์แบบว่ายังไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบหัวข้อกันนะคะ ขอเปิดหัวข้อกันเลยกัน วันนี้มากับสำรับทองเหลืองอร่ามงามตา ขอหัวข้อค่ะ ตึง อ่ะ ข่าวดีใดกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เร็วๆนี้ ใครกำลังจะติดต่อมา หรือข่าวดีใดจะเข้ามาหาคุณค่ะ อืม มันเป็นข่าว ซึ่งเป็นข่าวดีมากนะเนี่ย นี่คือหัวข้อของเราไปต่อ <laughs> ง่ายดีไม่ต้องเครียดเรื่องหัวข้อ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ พอดีว่าหมอโบสร้างเพจใหม่ขึ้นมานะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ เราก็จะทำ อ่า ทำอะไรนะ back อ่า รูป background wallpaper นะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนด้วยนะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลย อุ้ย ให้ลื่นจัง อุ๊ย จะได้ข่าวจริงๆอ่ะคุณ จะมีเรื่องดีๆเซอร์ไพรส์นะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เออ อย่างเช่น อ่า อันนี้เป็นหัวข้อเนาะ อย่างเช่นอะไรเอ่ย โชคลาภ เรื่องไม่คาดฝันนะคะ หรือว่าข่าวเกี่ยวกับบุตร ข่าวเกี่ยวกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เออ จะมี จะได้ข่าวนะคะ จากครอบครัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นแบบ เป็นเรื่องดีค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะ มันต่อเนื่องกันด้วยนะ อ่ะ ค่ะ ห้าคทา ห้าคทาช่วงเนี้ย คุณน่าจะมีแบบว่าความวุ่นวายบางเรื่องนะคะ เกิดขึ้น น่าจะเป็นในเรื่องของแบบ อ่า ความจุกจิกภายในบ้าน บริวาร อะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้น หรืองาน งานเยอะมาก วุ่นวายมาก งานเยอะ งานวุ่นวาย แต่การทำงานของคุณมันหนักนะ แต่บางคนก็แก้ไขระบบงาน แก้ไขปัญหาต่างๆนานาที่แบบสะสมอยู่นะคะ อืม แต่เหมือนคุณจะทำได้สำเร็จแหละ ถือว่าเป็นสัญญาณดี ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ทำ ทำได้สำเร็จในเรื่องของงานนะ อ่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีสัญญาณดี ก็คือถ้าคุณรอคอยงานจะมีงานติดต่อมานะคะ หรือว่าลูกค้าหรือเรื่องการแบบนัดดูงาน นัดประชุม นัดมีตติ้ง นัดแบบเจรจาอะไรอย่างเงี้ย เออ ต่อรองอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการงาน การ support การนำเสนออย่างเงี้ยจะดีมากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เอ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานนะคะ อืม ข่าวดีของคุณ จะได้ จะได้คำตอบที่เป็น say yes นะคะ บอกไว้เลย แล้วก็ดีมากๆ มาดูสิ่งที่คุณแบบนึกไว้ในใจตอนนี้สิ คืออะไร คุณนึกไว้ในใจตอนนี้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆ การเดินทาง หรือว่าความสุข หรือเรื่องอะไรก็ได้ที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ หลายคนอยากจะเดิน มีแบบการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ นึกในเรื่องของการเดินทาง หรือ เมื่อไหร่แบบมันจะมาสักทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห เงินค่ะ เลิศ อ่ะ โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ การเริ่มได้เริ่มไหม ได้เริ่มแน่นอนนะคะ อืม แล้วก็ชื่อเสียงชัยชนะนะคะ ชื่อเสียงชัยชนะ โชคลาภมาค่ะ เปรี้ยงป้างมานะ เดี๋ยวจะบอกว่าตอนไหน ข่าวดีมาก มันเป็นความสำเร็จที่ก่อมาจากการประ ประสิทธิ์ประสาทแบบผลงานหรือความขยันของคุณด้วยนะคะ อืม เหมือนคุณจะก้าวข้ามผ่านแบบความผิดพลาดได้ เอาตรงๆอ่ะกดดันน่าดูเลยนะคะ แต่มาเจอแบบพลังงานแบบเนี้ย มันกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะคะ เอาใบสุดท้าย การรอคอย การวางแผนนะคะ เออ คุณแค่รอคอยเวลาเท่านั้นเอง อาจจะเหนื่อยแหละ อาจจะอะไรแหละนะคะ ผิดหวังบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็แก้ไขมันได้สำเร็จนะ ทีนี้มาดูว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นตอนไหนกับเราคะ ไพ่เล่าดวงของคุณเนี่ย ไพ่บอกดวง สรุปก็คือมันเป็นโชคลาภนะคะ คนที่เจอคลิปนี้ อืม โชคลาภหรือว่าข่าวใหญ่นะคะ โชคลาภข่าวใหญ่ ได้โบนัสก็ได้นะ หรือว่าเรื่องดีมาก เรื่องเงินก็ได้นะ เกี่ยวกับแบบการงานอย่างเงี้ย Holiday อะ ในช่วงวันหยุดนะคะ ในช่วงวันหยุดข่าวดีเนี้ยจะมาช่วงวันหยุดนะ เอ่อ ช้าสุดก็จะเป็นมีนานะ ขอแค่สามใบพอค่ะ บอกวันหน่อยค่ะ Next Full Moon นะคะ พลังงานนี้คือ Next Full Moon Search Google ดูเลยนะคะ ประมาณนี้ หรือมันตรงกับวันหยุดนะคะ ถ้าช้าสุดในเรื่องของการเดินทางนะ คุณน่าจะมีการได้เดินทางช่วงเดือนมีนาคมนะคะ โอเค ก็ขอให้แบบรุ่งรุ่งปังๆนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ